สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงความรู้สึกหลังดู Napoleon กันดีกว่า ซึ่งบอกไว้เลยว่าตัวของผมเนี่ยไม่ประทับใจเอาซะเลยนะครับ แล้วเราก็ได้ทำคลิปรีวิวแบบไม่มี spoil เนี่ยแต่เราก็พูดถึงองค์เนื้อเรื่องรวมๆหลักๆเนี่ยกันไปแล้วนะ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาระบายกันถึงความรู้สึกหลังดูแบบจัดเต็มกันเลยดีกว่านะว่าฉากไหนอะไรยังไงเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง อันนี้ผมต้องขอเคลมเอาไว้ก่อนละกันว่าเราอาจจะไม่ได้พูดถึงทุกฉาก เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกหลังดูอะมันอาจจะพูดถึงช็อตบางช็อตที่เราจำได้ หรือว่าเป็นช็อตที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันมันน่าจะเล่ามากกว่านี้ว่ะอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่เอาเป็นว่าจะมีพูดถึงเนื้อเรื่องแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นในหนังอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหากใครหลบ spoil อยู่เนี่ยท่านผู้ชมก็ไปดูคลิปรีวิวแบบไม่มี spoil กันได้นะอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้สำหรับคนดูแล้วหรือไม่คนที่ไม่กลัว spoil อ่ะเรามาฟังเลยดีกว่าทำไมผมถึงให้แค่ ห้า คะแนนเองนะครับห้าเต็มสิบถือว่าน้อยมากๆสำหรับผมนะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เรามาเริ่มกันก่อนดีกว่าว่า ห้า คะแนนเนี้ยมันมาจากอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมตัวของนักแสดงเองไม่ว่าจะเป็นตัวของ Napoleon หรือว่าโจเซฟีนเองเนี่ยเล่นออกมาได้ดีมากๆนะครับผมก็คือสามารถถ่ายทอดอารมณ์ต่างๆทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนสองคนนี้จริงๆได้อะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคตรงนี้เป็นคะแนนบวกไป นอกจากนั้นฉากต่างๆเนี่ยผมคิดว่าก็ทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคะแนนบวกไป แล้วก็นอกจากฉากแล้วนะครับ หรือว่าตัวนักแสดงเองแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นคะแนนบวกก็คือ ประเด็นในการเล่าเรื่องของเนื้อเรื่องนี้นะครับแต่อะอาจจะไม่ได้บวกเยอะแล้วกันลบเยอะกว่า แต่มันก็มีมุมที่บวกเหมือนกันไงคือไม่ได้แบบว่าลบตลอดมันก็มีมุมที่บวก นั่นก็คือ การเล่ามุมมองที่ทำให้เราได้เห็น Napoleon แบบว่าเขาเป็นมนุษย์จริงๆอะมี moment ทะเลาะกับเมีย มี moment แบบเปิดใจกับเมีย มี moment แบบตกใจ moment ตื่นกลัว อย่างตอนที่เขาไปบุกตูลงตอนแรกอะเห็นเลยว่าเขาแบบตื่นกลัวสุดๆอะแต่แบบว่าสุดท้ายก็บุกไปอยู่ดีตรงนี้เองเนี่ยเป็นช็อตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเป็นมุมใหม่ๆที่เราไม่ได้เห็นในหนังชีวประวัติของนายพลหรือนักสู้อะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะโชว์แต่ความเกรียงไกรแต่อันเนี้ยโชว์ชีวิตมุมอื่นซะมากกว่าไม่ได้โชว์ความเกรียงไกรหรือว่าพวก achievement ของเขาเลยอันนี้ก็เป็นข้อดีแต่ก็เป็นข้อเสียไปในตัว เพราะว่าในขณะเดียวกันนี่เองในที่มาเล่าเรื่องแบบนี้แต่ในในความเป็นจริงอะ Napoleon เป็นคนที่โด่งดังจากอะไรโด่งดังจาก military achievement ของเขานะครับก็คือความสำเร็จทางการทหารของเขาตัวของ Napoleon เนี่ยรบมากว่า แปดสิบ ครั้งแพ้เพียง สิบเอ็ด ครั้งเท่านั้นเอง แต่ในหนังเนี่ยแทบไม่พูดถึงการรบที่ชนะของเขาเลย ก็อาจจะมีตูลงบ้างหรือว่าอัลเซริชบ้าง แต่มันก็ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดการต่อสู้ เพราะผมคิดว่าสิ่งที่มันโดดเด่นจริงๆของ Napoleon เนี่ยอ่ะโอเคมีช็อตยิงปืนใหญ่ใส่น้ำแข็งเนี่ยก็เรื่องนึงแต่สิ่งที่มันโดดเด่นจริงๆของ Napoleon นะคือการที่เขาเปลี่ยนแปลง การทหารของโลกใบนี้ไปเลย หรือว่าการปฏิรูปฝรั่งเศสในตอนที่เขาได้อำนาจมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย มันแบบว่าถูกข้ามไปหมดเลยอะการต่อสู้ชัยชนะของเขาที่ไปรบในอิตาลีไปรบในที่ต่างๆเนี่ยถูกข้ามไปหมดเลยนะครับผมแล้วไฮไลท์จริงๆของเขาอะมันคือตรงนั้นน่ะแต่เขาไม่ได้หยิบมาเล่าเลยอะมันก็เลยแบบข้ามไปหมดเลย คือถ้าเราดูเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่า Napoleon ดูไม่ยิ่งใหญ่เลยอะแต่จริงๆเขาข้ามไปหมดเลยนะครับหรืออย่างตอนที่ Napoleon ไปรบในรัสเซียเนี่ยโอ้โหเกณฑ์ทหารไปหกแสนคนเอาทหารมาจากทั่วยุโรปเลยถูกไหมแต่มันไม่ได้มีการอธิบายอะว่า Napoleon เนี่ยตอนนั้นน่ะครองยุโรปแล้วอะถูกไหมเราไม่ได้เข้าใจแบบนั้นเลยคนดูแบบไม่ได้รู้สึกว่า Napoleon เป็นเจ้าแห่งยุโรปอะแต่การที่ Napoleon ระดมทหารจากทั่วยุโรปมาได้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ายุโรปเนี่ยอยู่ในกำมือของ Napoleon หมดแล้วนะครับในตอนนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนั้นหรืออย่างตัวของฟรานซิสเองเนี่ยก็สู้กับ Napoleon มาหลายครั้งก็พ่ายแพ้ Napoleon ตลอดนะครับผมก็แบบว่า มีอีกมากมายอ่ะในมุมการต่อสู้ต่างๆที่ไม่ได้เล่าออกมานะครับหรืออีกหนึ่งประเด็นสำคัญเลยเนี่ยโอเคศึกในวอเตอร์ลูศึกตอนท้ายที่ Napoleon แพ้เองอ่ะมันมีจุดสำคัญอยู่ในการต่อสู้นั่นก็คือการที่กองทัพอังกฤษเองใช้ square formation นะครับก็คือเอาทหารเนี่ยมาต่อกันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วทีนี้เองเนี่ยการทำ square formation ทำเพื่ออะไรทำเพื่อกันทหารม้านะครับผมทหารม้าเนี่ยก็เจาะเข้าไม่ได้ได้แต่ขี่ม้าวนรอบๆแล้วก็ถูกยิงสอยร่วงไปเป็นกลยุทธ์ที่เอามาใช้ปราบทหารม้าแต่พอตรงนี้เองเนี่ยเราเห็นแต่อังกฤษใช้ถูกปะแล้วกองทัพ Napoleon เนี่ยก็ดูแบบไม่ได้ยิ่งใหญ่เอาซะเลยแต่ในทางกลับกันนี่เองเนี่ยอย่างช็อตที่ Napoleon ไปอียิปต์อะเรามีช็อตที่ Napoleon อะยิงปืนใหญ่ใส่พีระมิดแล้วก็ดูเหมือนจะตัดไปเลยไม่ได้มีการต่อสู้อะไรให้เราเห็นในความเป็นจริงแล้วเนี่ย Napoleon ไม่ได้ยิงพีระมิดนะครับผมแต่ก็มีหลักฐานนะว่าทหารฝรั่งเศสเนี่ยยิงไปโดนจมูกของสฟิงซ์ด้วยเหมือนกันแล้วก็ในการต่อสู้กับพวกมัมลุกที่อียิปต์นี่เองเนี่ย Napoleon อ่ะก็ใช้ square formation เหมือนกันนะครับแต่พอมันตัดไปเลยอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราได้เห็นเลยว่า Napoleon อ่ะเป็นอัจฉริยะทางการทหารขนาดไหนตรงนี้เองมันข้ามไปหมดเลยจริงๆไงครับผมหรือว่าจุดหนึ่งที่ Napoleon เนี่ยได้เปลี่ยนการทหารของโลกใบนี้ไปเลยก็คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเรารบอ่ะเราส่ง army เราส่งกองทัพขนาดใหญ่ไปแต่ Napoleon เนี่ยได้ปฏิวัติการรบทั้งหมดเลยนะครับผมโดยการที่เขาเนี่ยได้แบ่งออกเป็นกองทัพย่อยนะเพื่อให้กองทัพย่อยเหล่านั้นเนี่ยได้เดินทางได้อย่างรวดเร็วนั่นก็คือการแยกกองทัพจาก army เนี่ยออกมาเป็น corps แล้วแต่ละกองทัพเองก็มีหน่วยปืนใหญ่มีอะไรของตัวเองทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบสำคัญของ Napoleon ที่ทำให้ Napoleon มีชัยเหนือยุโรปได้นะครับนั่นก็คือความเร็วของเขานั่นเองคือแบบ Napoleon แม่งยิ่งใหญ่มากมึงรบเก่งมากอะอย่างแบบตัวของ Duke of Wellington อย่างเงี้ยยังพูดเลยนะครับว่าเขาเห็นนายพลมามากมายเนี่ยแต่ไม่มีใครอ่ะแบบเก่งเท่า Napoleon เลย Napoleon เนี่ยคือยอดแห่งนายพลเลยนะครับแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ยกย่องให้ Napoleon เนี่ยเป็นหนึ่งในนายพลที่เก่งที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมาแต่แบบพอดูหนังเรื่องนี้เราไม่รู้สึกว่า Napoleon แม่งเก่งแม้แต่นิดเดียวอ่ะถูกไหมมันเลยแบบยิ่งทำให้ผมอ่ะเจ็บใจนะครับหรืออย่างแบบในตอนหลังจาก Napoleon แพ้ศึกที่วอเตอร์ลูแล้วอ่ะก็จะมีช็อตที่ตัวของ Duke of Wellington น่ะเข้ามาหา Napoleon ถูกไหมในความเป็นจริงเองเหตุการณ์นั้นก็ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ตัวของ Napoleon ไม่เคยเจอกับ Duke of Wellington ในชีวิตจริงเลยแม้แต่ครั้งเดียว และด้วยเหตุนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้ผมหงุดหงิดเหลือเกินนะครับกับการที่เราดูหนังแล้วเราไม่ได้รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของชายคนนี้เลยทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขายิ่งใหญ่มากๆนะครับผมในจุดสูงสุดของ Napoleon เนี่ยเรียกได้ว่าเขาเป็น Master of Europe อย่างแท้จริงเลยก็ได้ หรือว่าอย่างเรื่องราวในโซนของสเปนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีการเล่าเลยแม้แต่นิดเดียวถูกไหมไม่ได้แตะเลยนะครับผมแล้วก็สงคราม coalition ต่างๆเนี่ยพูดถึงแบบสรุปรวมๆไม่ได้มีการพูดถึงอะไรตรงนั้นเลยอ่ะคือสงคราม coalition ที่เกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว Napoleon ชนะแบบรัวๆเลยเนี่ยก็คือแบบข้ามคือผมมั่นใจเลยว่าคนที่ไม่ได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็ไปดูมาไม่ได้รู้จักคำว่าสงคราม coalition ด้วยซ้ำไปนะครับคือแบบเราจะรู้สึกว่า Napoleon นะสู้มาไม่กี่สมรภูมิเองแล้วก็ Napoleon ก็ดูจะเก่งบ้างแต่ก็ไม่เก่งบ้างแล้วก็ดูไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรแต่ความเป็นจริงแล้วอย่างที่บอกว่า Napoleon สู้มากว่าแปดสิบสมรภูมินะแล้ว Napoleon แพ้เพียงแค่สิบเอ็ดเท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยชนะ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 แบบรัวๆเลยนะครับผมคือในยุคนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ายุคสงคราม Napoleon เลยอะการที่เราจะตั้งชื่อเอาคนคนหนึ่งมาตั้งเป็นชื่อสงครามเลยเนี่ยนะครับมันต้องแปลว่าเขายิ่งใหญ่มากๆจริงๆนะครับผมนั่นก็คือ Napoleonic War นั่นเองนะถือได้ว่าเป็นยุคที่แบบว่าโอ้โหสู้กันดุเดือดแล้วก็เป็นยุคที่ฝรั่งเศสเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยแบบฝรั่งเศสนี่คือแบบเจ้ายุโรปจริงๆแล้ว Napoleon เนี่ยหลังจากการตายของเขาก็อย่างที่รู้กันว่าตายที่เซนต์เฮเลนาถูกไหมต่อจากนั้นเนี่ยก็ศพก็ถูกฝังอยู่ตรงนั้นแต่ในภายหลังก็มีการย้ายกลับมาอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้เนี่ย Napoleon ก็ถูกยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษของประเทศฝรั่งเศสนะครับผมนับได้ว่าเป็นคนสำคัญของประเทศเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นไอ้หนังเรื่องนี้ไม่ได้โชว์ให้เห็นเลยว่า Napoleon เนี่ยมันเป็นคนที่แสนยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับหากท่านผู้ชมอยากรู้ว่าเขายิ่งใหญ่ขนาดไหนไปดูหลุมศพเขาก็ได้ว่าเขายิ่งใหญ่โคตรๆจริงๆนั่นก็คือเลอซองวาลิสนั่นเองนะครับผมหลุมศพของเขาเนี่ยถูกตั้งอยู่ที่นั่นแบบยิ่งใหญ่อลังการนะคือแบบว่าเป็นหนึ่งในหลุมศพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมันไม่ได้ทำให้เราเข้าใจถึงชีวิต Napoleon อย่างแท้จริงอ่ะคือไม่ได้โชว์ให้เห็นถึงสิ่งสำคัญในชีวิตเขาเลยอ่ะโชว์ให้เห็นด้านอื่นๆซะมากกว่าแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้หนังชีวประวัติที่ทำให้เรารู้จักกับคนคนนี้จริงๆอ่ะดูออกมากูรู้จักแค่โอเค Napoleon แม่งเป็นคนติดเมียแม่งอะไรก็โจเซฟีนกูไม่รู้สึกว่ามึงยิ่งใหญ่อะไรเลยทั้งที่จริงๆแล้วในความเป็นจริงอ่ะ นี่เป็นแค่มุมเล็กๆด้วยซ้ำไปมุมที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมีเต็มไปหมดแต่แบบอ่ะถ้าลองคิดดูดิคุณเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Napoleon เลยอ่ะแล้วไปดูหนังเรื่องนี้เราไม่ได้รู้สึกรู้จักเขาเลยแม้แต่นิดเดียวด้วยซ้ำไปในด้านความสำเร็จในชีวิตจริงๆของเขาหรืออย่างแบบตอนที่ Napoleon จะเป็นกษัตริย์เนี่ยจู่ๆก็แบบโอเคมีคนมาบอกอ่ะ Napoleon เป็นกษัตริย์เลยสิ Napoleon หยิบมงกุฎมาใส่เองอันนี้อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะหยิบหยิบมงกุฎมาใส่ขึ้นเองแต่ก่อนที่เขาจะเป็นกษัตริย์อ่ะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นคือ Napoleon เนี่ยตอนนั้นเป็น first consul for life เลยถูกไหมเป็น first consul ก็คือเป็นผู้นำของฝรั่งเศสอ่ะมันเหมือนกับกษัตริย์นั่นแหละแต่แค่ไม่ได้มีสถานะเป็นกษัตริย์แล้วทำไมมันถึงต้องทำให้ Napoleon เนี่ยต้องรัดอำนาจของตัวเองให้มันแน่นขึ้น นั่นก็มีหลายเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นสภาวะการเมืองหรือการลอบฆ่าที่ไม่สำเร็จนั่นเองครับมีความพยายามในการจะลอบฆ่า Napoleon แต่มันไม่สำเร็จนะครับผมทำให้ Napoleon เนี่ยก็ต้องหาทางทำให้อำนาจตัวเองเนี่ยยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็การเป็นกษัตริย์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับและจู่ๆไม่ใช่ว่าจะเป็นเลยนะเขามีการทำประชามติโหวตก่อนด้วยให้ผู้คนเนี่ยมาโหวตว่าจะให้ตัวของเขาเนี่ยเป็น Emperor เป็นจักรพรรดิของฝรั่งเศสไหมซึ่ง Napoleon เป็นที่นิยมในฝรั่งเศสตอนนั้นมากเพราะความสำเร็จด้านการทหารของเขาเขาพาฝรั่งเศสรุ่งโรจน์เขาพาฝรั่งเศสยิ่งใหญ่เขาปฏิรูประบบต่างๆในฝรั่งเศสมากมายมีการรวมกฎหมายต่างๆเข้าด้วยกันเป็น Napoleonic Code นะครับผมมีการสร้างความเท่าเทียมทางการศึกษาที่ไม่ได้เอาคนที่โอ๊ยมาจากยศถาบรรดาศักดิ์มาจากราชวงศ์มาจากราชนิกูลตระกูลดีๆเปลี่ยนเอาให้มาดูตามความสามารถคือมันมีการเปลี่ยนแปลงระบบระบอบต่างๆมากมายเต็มไปหมดมีการปรับปรุงสาธารณูปโภคพื้นฐานทำให้คนเนี่ยรักเขามากๆครับจนคนเนี่ยโหวตแบบล้นหลามเลยให้ Napoleon เนี่ยเป็นจักรพรรดินั่นเองเขาก็เลยโอเคแต่งตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดิเลยนะครับผมและนี่ก็คงเป็นความรู้สึกหลังดูแล้วกันนะคือผมรู้สึกว่าอ่ะพูดเลยว่าแบบหนังเรื่องนี้ไม่ได้ดู justice อะไม่ได้ทำแบบทำให้ Napoleon แบบอย่างคู่ควรที่มันควรจะเป็นนะไม่ได้แบบทำให้ Napoleon สมเกียรติอย่างที่เขาเคยเขาควรจะได้รับไม่ได้เขาเคยดิต้องเรียกว่าเขาควรจะได้รับนะครับและนี่ก็เป็นความรู้สึกหลังดูของผมแล้วกันสำหรับการดูหนัง Napoleon ซึ่งอันนี้ขอเคลมไว้ก่อนว่าผมเป็นแฟนคลับ Napoleon สุดๆนะครับผมแบบผมผมชอบเรื่อง Napoleon มากๆอ่ะผมเลยรู้หลายจุดไงเราก็เลยรู้สึกว่าเออหนังเรื่องนี้มันแบบมันไม่ได้ทำในสิ่งที่ Napoleon เขาสมควรจะได้รับเลยนะทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างใครไปดูอะไรยังไงมาแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้อ๋อลืมลืมลืมอีกหนึ่งเรื่องขอทิ้งท้ายเอาไว้อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นปัญหาเลยด้วยความที่อย่างที่บอกว่าชีวิตของ Napoleon เนี่ยค่อนข้างยาวถูกไหมมีอะไรให้เล่าเยอะแล้วเขาก็ตัดไปเยอะมากๆอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดกวนใจในการดูหนังเรื่องนี้ของผมเลยเนี่ยก็คือการตัดที่มันแบบตัดชับเลยอะตัดปุ๊บข้ามเวลาไปอีกช่วงเวลาหนึ่งเลยตัดปุ๊บข้ามไปเลยเราไม่ได้มีอธิบายบอกเท่าไหร่มีคำพูดขึ้นมานิดนึงซึ่งแน่นอนล่ะบางทีขนาดผมที่เป็นคนที่รู้เหตุการณ์ไทม์ไลน์ในชีวิตของ Napoleon มาก่อนยังลืมๆหรือว่ายังงงได้เลยแล้วถ้าคนที่ไม่รู้อะไรเลยอ่ะมันแบบมันยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยนะครับเป็นความงงที่ทำให้เราดูหนังเนี่ยแล้วเสียอรรถรสไม่ฟินเข้าไปอีกนะก็เป็นข้อเสียข้อลบให้กับหนังเรื่องนี้นะและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ